วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อแต่งงาน แต่มาเพื่อเปิดโปงครอบครัวเฮงซวยนี่
กินเยอะๆนะ
เออ แล้วเดี๋ยวลือเรียนจบม หกอ่ะลือจะเรียนต่อหรือเปล่า
โอ๊ย ไม่ต้องมาให้ไปโรงเรียนที่ไหนหรอก จบแล้วก็มาช่วยงานที่ร้านเนี่ยแหละ
จารี่ นี่จดหมายอะไร
ป๋ากลับมาแล้ว